กลับมาเจอกันแล้วนะฮะ ก็หายไปเกือบครึ่งวันนะฮะ หลังจากคลิปตอนเที่ยงนะฮะ จริงๆเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอก ก็ไปทำงานวันนี้ผมมาเยี่ยม พี่ๆน้องๆ ชาว AIS ก็มานะฮะ น่ารักกันมากเลย ตอนนี้ก็กลับมาบ้านมาพักผ่อนนิดหน่อยเปลี่ยนเสื้อผ้า เพื่อเตรียมตัวไปงาน Seed Award เห็นชาวบ้านเขาไปกันตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วฮะ แต่ผมเพิ่งจะได้เลิกไปเนี่ยนะฮะ เพราะว่า จริงๆแล้วต้องเป็นคนไปมอบรางวัล นักร้องหญิงยอดเยี่ยมสุดซีด ประจำปีนี้นะฮะ ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อย ก็ ต้องรีบไปแล้วล่ะ นี่เลทแล้วมัวมาถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวไงถ้าอยู่ในงานถ้าเกิดผม พอมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วกัน ว่าบรรยากาศในงานเขาเป็นยังไงนะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปในงานจะได้รู้ว่า บรรยากาศเขาเป็นยังไง เดี๋ยวผมเนี่ยตอนนี้เลยเลิกของผมมาละ เลยมาหลายนาทีแล้วฮะ เดี๋ยวนี่ไงใช่ไหมตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย นาฬิกาผมบอก สี่ทุ่มครึ่ง คณะที่ผมถึง สี่ทุ่ม เลทเห็นยังไงเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอคลิปหน้า